เป็นโลกรักทั้งหลายสำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายความจริงเรามาอยู่กันที่นี่เวลาผ่านไปสามชั่วโมงเสร็จแล้ว <c oughs> อาศัยการหาอาหารบริโภคกันบ้างนั่งคุยกันอื่นบ้างแล้วก็มาตอนท้ายลกูกโลกก็ยกภาระให้กับพ่อ ให้พ่อคุยให้ลูกฟังความจริงเรื่องของพ่อนะลูกรักมันเป็นเรื่องของคนแก่ที่คนหนุ่มคนสาวฟังกันยากอยู่สักหน่อยท่นี้พ่อก็ไม่ได้ตำหนิคนหนุ่มคนสาวเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อสมัยพ่อยังเป็นหนุ่มอยู่ก็มีความเห็นไม่ตรงกับคนแก่เหมือนกัน มาแต่ว่าเวลานี้ก็มีความรู้สึกว่าคนแก่นี่ท่านพูดถูกแต่ว่าแก่ก็มีแก่หลายอย่างเหมือนกันแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเตา้าแก่พวกนี้ไม่ได้ความมันต้องแก่ประเภทใช้สติปัญญาพ่อเองก็เป็นคนอ่อนและปัญญาเหมือนกัน <c oughs> ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่สมบูรณ์ไปด้วยปัญญาแต่ก็อาศัยสัญญาที่จำมาได้สัญญาเวลานี้มันก็ใช่จะผุผไปเหมือนกันแล้วก็มีปัญญาอยู่บ้างผสมมาเสกกันถ้าจะเทียบกับปัญญาของมันดิตพ่อมีความรู้สึกว่าปัญญาของพ่อหรือว่าสัญญาของพ่อ ไม่ในหนึ่งในหลายสิบล้านในปัญญาของบัณฑิตบัณฑิตในที่นี้พ่อหมายถึงพระอระหันต์ที่ได้ปฏิสัมภิทายาณ <c oughs> ยกเว้นอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้วไม่มีบุคคลใด <c oughs> มีไม่มีบุคคลประเภทใดจะมีปัญญาเสมอเหมือนอรหรรันต์ปฏิสัมภิทายาณต้องวองเล็บนะลูกนะ องเล็บวยกเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าชั่วโมงสุดท้ายนี้รู้สึกว่าจะเป็นชั่วโมงเศร้าๆสักนิดหนึงนะทั้นนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อจะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดให้ฟังแต่ก่อนที่จะนำเรื่องเก่ามาพูดให้ลูกฟังนี่ขอลูกจงนำ เอาพระบรมลาโชบายของพระบาทสมเด็จะพรเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้าซึ่งทรงไต่ก,กบพ่อมาวัน,น 12, ที่ากุมภาพันสองพันห้ารยี่ิบสองที่ภูพิงพระราชนิเวศพระบรมราโชบายนี้รู้สึกว่าสละสลวยมากลูกคิดไปว่าถ้าลูกได้เป็นพระมหากษัตริย์ <c oughs> แล้วก็มีงานหนักเครียดเพื่อหวังความอยู่รอดของปวงชนชาวไทยและต้องการให้ทุกคนมีความสุขพระราชภารกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ก็หนักยังจะแถมวางแผนเพื่อความสุขกับประชาชนทั้งชาติ <c oughs> ถ้าจะดูตามหมายกำหนดการแต่ละวันแต่ละวัน ก็จะรู้สึกว่าแต่คนอื่นนะพ่อไม่รู้นะตามความรู้สึกของพ่อพ่อคิดว่าสมองพ่อผุอแน่เวลานี้รู้แล้วมาตอนเด็กๆอยากจะเป็นพระเจ้าแนดินกับเขาเหมือนกันเห็นเขาเป็นนายทหารผู้ใหญ่ก็อยากจะเป็นนายทหารใหญ่นายทหารใหญ่ประเภทนั่งโต๊ะไม่ชอบคือว่าไม่ใช่ไม่ชอบคนอื่นนะตัวเองไม่ชอบ คิดว่าถ้าได้เป็นนายทหารใหญ่เราจะนํากําลังทหารไปฝึกที่นั่นไปซ้อมที่นี่ทําอย่างนั้นวางแผนที่นี่ตอนเด็กๆอายุ4ีหปีพ่อ,อยังจําได้พอเกิดมาระยะนั้นจนกระทั่งถึงอายุ17ปีเรื่องการวางแผนรบนี่วางมาตลอดแล้วก็ไม่รู้จะรบกับใครก็เลยรบกับพวกเด็กๆด,ด้วยกัน ในฐานะที่หากว่ากองทัพเขาเรียกว่าแม่ทัพถ้าพ่อเป็นเด็กเขาเรียกว่าเด็กหัวโจกถ้ารู้สึกว่ากลุ่มเด็กที่มีเพื่อนด้กันประมาณสิบคนเสร็จหายเงียบเข้าไปไม่มีเสียงเออะโวยวายผู้ใหญ่ก็เดาได้แล้วบางว่าจะโมงนั่นมันคงไปวางแผนการรบอีกแล้วดูที่มันจะรบท่าไหน วางแผงข้าศึกมีกําลังมากกว่าเรามีกําลังน้อยกว่าเราจะรวงข้าศึกด้วยวิธีไหนเราจะตีข้าศึกด้วยวิธีไหนทํายังไงจึงยาวชนะข้าศึกนอกใจใช้กําลังแล้วก็ใช้จิตวิทยาให้ข้าศึกหลงกลเล่นมันส่งเดชไปตามภาษาเด็กสนแต่ว่าตอนนี้ก็กลายมาเป็นทหารขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกองทัพธรรม ก็ดีเหมือนกันรบกับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวคืออารมณ์ของจิตเขาไปรบมาพ่อคิดว่าพ่อแพ้นะลูกนะพ่อคิดว่าพ่อไม่ชนะทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่ากิเลสมีกําลังมากเหลือเกินลูกที่แตงเขียนเป็นคำพังเพยไว้ว่ากิเลสพันห้าตันหาร้อยแปดนะ ความจริงเพราะว่าต่อศูนย์ใส่ห้าสิบศูนย์่อยอมแพ้กิเลสกำลังใจของพ่อนับตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปีเป็นต้นมามองเห็นหน้ากิเลสมันสลอนหมดเห็นกิเลสมันก็ยักร้ายลุกรักโลภความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง <c oughs> มองดูแล้วมันเหมือนกับไฟเผาผลาญดูแล้วคล้ายหน้ากุมพกันที่แยกเขี้ยวเขาใส่ใคล้ายจะกัดอาศัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสูตสวัสดิสภาคเปลี่ยนใจพ่อพ่อก็เลยยอมแพ้กิเลสที่แต่ตอนนั้นเป็นความรู้สึกอย่างเดียวว่ากิเลสที่เราไม่สู้ ยอมแพ้ราบคาบดีกว่าต่อสู้กับกิเลสใน,นคิดแพ้แต่เนื้อแท้จริงๆยังไม่ค่อยจะแพ้เมืองดีเผลอไปหน่อยชักจะเริ่มชนะกิเลสคิดว่าชนะแต่ความจริงจะเข้าไปเป็นท่าของกิเลสเวลานี้พ่อแก่แล้วลูกรักอายุหกสิปีเศษพ่อไม่สู้กิเลสแล้ว ็ออยอมกลัวกิเลสฉะนั้นพบในที่มีกิเลสสิงอยู่แม้จะมีปริมาณน้อยอย่างพรหมโลกก็ดีพ่อคิดว่าพ่อไม่อยากอยู่ที่นั่นสิ่งที่อยากจะไปก็คือพระนิพพานแต่หนทางพระนิพพานใกล้หรือไกลอยู่ที่ไหนจะรู้ได้อย่างไงนั่นว่ากันทีหลัง อาศัยการตายครั้งที่สามของพ่อเป็นปัจจัยสร้างความสุขใจให้แก่พ่อพ่อมีความรู้สึกว่าเรายอมแพ้กิเลสดีกว่าไปพูดชนะคิดจะเอาชนะกิเลสวิธียอมแพ้ก็คือหลบไม่ยอมพบหน้ากับกิเลสกิเลสนี่เราฆ่าไม่ตายแต่ว่าเราจะต้องใอจของเราหลบกิเลสไม่พน้น วิธีหลบกิเลสยังไงก็ต้องหวนเข้ามาหาพระบรมราชโชบาย <c oughs> ขอรับบาทสมาเ็จพระยาอยู่หวัวทรงตรัสเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภา 12, 22, พันธ์สองพันห้าร้อย้ี่สิบสองพ่อย้ำบ่อยๆนะอย่าเพิ่งร,รําคาญคนที่เป็นพระเจ้าเป็นดินเนี่ยหาเวลายากแต่พ่อก็รู้สึกว่าพระองค์ทรงเป็นอัจริยะ เวลานี้มีขั้นราการผู้ใหญ่ส่วนมากท่านก็หัขก็มาเล่นโดยวิธีหาทางแพ้กิเลสว่าเราถือว่าเราแพ้กิเลสแพ้เป็นพระชนะเป็นครูถ้าว่าอย่างนั้นคำาว่าแพ้เป็นพระไม้ความเราไม่ยอมพบหน้ากับกิเลสเลยความยุ่งว่าวุ่นวายใจมันก็ไม่มี นี่การที่เราจะยอมแพ้กิเลสได้ก็ต้องหาวิธีเบื้องต้นวิธีเบื้องต้นของพ่อที่พ่อคิดขึ้นมาได้ก็ดีศึกษาจากครูสอนก็ดีใช้ตามตำราก็ดีรู้สึกว่ามันพอจะคลานต้มเต็มไปได้แต่ไม่แนบเนียนนัก แต่ว่ารมราชโอบายของพระบาทสมเด็จเจ้ายหัวนี่ทรงตัดออกมาพ่อรู้สึกว่าแนบเนียนดีจริงๆน,น,นี่ไม่ได้ยกพระเจอยู่หัวนะไม่ได่ยกย่องอะไรดีก็ว่ากันดีอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ต้องว่าไม่ดีพูดกันตรงไปตรงมาแต่เรื่องที่ไม่ดีของพระองค์พ่อไม่ทราบ ดีหรือไม่ดีจะรู้ได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ใกล้จึงจะรู้ถ้าอยู่ไกลๆจะไปนั่งตำหนิกใครให้ดูก็ไม่ควรท่านว่าอย่างนี้ท่านทรงตรัสแนะนํากับพิยญสหายของท่านหรือเรียกว่าพระสหายพระสหายหรือวิชีสหายก็มั่งก็ไม่ทราบท่านบอกว่าท่านมีเพื่อนร่วมปฏิบัติกรรมฐานอยู่ดีกันผู้หญิง ห้าผู้ชายห้าเป็นสิบจะเป็นใครบ้างพ่อไม่รู้ทรงแนะนำวิธีที่ปฏิบัติเพื่อสมาธิจิตเราให้ทําจิตเหมือนก็อยู่ในห้องเงียบอของท่านดีมากลกรักทรงเปรียบเทียบว่าห้องเล็กๆอย่างฝรั่งเขารับแขก แขกประมาณห้าสิบคนมึงก็พูดอย่างนี้กูก็พูดอย่างนั้นมึงวางนู่นกูโยนนี่มึงกินเหล้ากูกินขนมเล่ากันเอะะววายถ้าจะบังเอิญจะมีใครเข้ามาสมมติว่ามีแจกันพระองค์ทรงชี้ทิ่แจกันสมมติว่ามีแจกันอยู่ใครจะมาหยิบอะไรไปมันก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะความวุ่นวายในห้องมันมีมาก แต่แต่ว่าตาห้องนั้นสงัดอยู่เงียบเง <c oughs> ียบเือยู่คนเดียวทุกคนไม่วุ่นวายใช้สายตามองไปรอบห้องเส้งเกตใครจะเข้าใครจะออกอย่างนี้ถ้าบาังเอิญศัตร,รูคู่แค้นหรือว่าขโมยจะเข้ามาหยิบของอะไรก็ทราบได้ทันที <c oughs> ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระองค์ทรงตรัสว่าก็เหมือนกับจิตของเราถ้าเราไม่รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิคำว่าสมาธินี่ลูกรักก็แปลว่าการตั้งใจเอาใจไปตั้งไว้ในรมอย่างใดอย่างหนึ่งโดยไม่สนใจอะไรอย่างอื่นภายนอกเลย <c oughs> เหมือนกับที่ลูกกำลังฟังเสียงของพ่อนี่ ถ้าพ่อจะเดาเนะลูกของพ่อทุกคนตั้งใจฟังบางคนถึงเอาเครื่องบันทึกเสียงมาวางไว้เกรงว่าเสียงพ่อจะหายไปนี่ก็เป็นความดีของลูกความดีอันนี้เป็นเครื่องบันทักใจพ่อพ่อไม่เหนื่อยพ่อลูกจะมีความยากจะมีความลำบากยังไงก็ตามเพื่อความสุขของลูกทุกคน ถ้าสิ่งนั้นไม่เกินพิสัยพ่อพร้อมจะทําทุกอย่างแม่ร่างกายจะยกไม่ขึ้นก็จะพร้อมที่จะต่อสู้กับอันตรายของอันตรายทางร่างกายอะไรถ้าไม่เกินวิสัยสิ่งนั้นพ่อจะทําเพื่อลกูกทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่าลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดีมีความกตัญญูกะตะเวทีสงเคราะห์ช่วยพ่อด้วยเหตุนาประการ ถ้าเรียพันนากันก็หลายชั่วโมงมันก็ไม่จบความดีของลกูกเวลานี้ลูกตั้งใจฟังเสียงพ่อมีความรู้สึกว่ามีบางครั้งใจมันจะลอยไปภายนอกสักนิดหนึ่งแต่นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ใจมารวมอยู่ที่เสียงของพ่อลูกบางคนอาจจะแปลกใจไหม แต่ความจริงลูกทุกคนไม่แปลกใจนอกจากคนอื่นที่พ่อรู้ก็เพราะว่าเห็นกระแสจิตจิตของลูกพ่อเห็นใครจะขาวจะเขียวจะแดงจะด่างจะดำยังไงพ่อเห็นพ่อทราบเป็นธรรมดาเรามัยงมันยังไม่งมนิพานเพียงใดเราดีทุกอย่างไม่ได้ นั้นตามพระรบ,บรมราชโองบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าสมาธิจิตเมื่อเราทําสมาธิจิตจับอารมณ์โดยเฉพาะมันก็จะรู้อาการเคลื่อนมาของข้าศึกคือข้าศึกนันจิตก็คือหนึ่งราคะความรักโลภความโลภโทสะความกโกรธโมหะความหลงเป็นต้นซึ่งเป็นรากเงาใหญ่ เมืริวายของเขาจะมาท่าไหนเราก็รู้เราคอยระมัดระวงังถ้าเขาแยกเข้าประตูเราก็โจมตีก่อนอย่างน้อยที่สุดเราจะเผลอบ้างก่อนนิดหน่อยเท่านั้นเราอาจจะเพียพเพ่ยงพับกัเข้าเพี่ยงพับกับข้าสิบแต่เราไม่ถึงตายข้อน,นี้มีประมาณชั้นใด ใจของเราถ้าทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์คำว่าสมาธิก็ได้แก่ทรงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นเองสติประวัตนึกไว้ว่าเวลานี้เราจะทำอะไรเราจะคิดถึงเรื่องอะไรสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเราทำแล้วหรือยังถูกต้องไหมนี่ถ้าเราวางระวังอยู่อย่างนี้ความเพรียงพร้มกับค่าสึกขีเกสก็ไม่มี เต่อนนี้ไปจำไม้นดลูกนะนี่เป็นพระรมราชโชบายเอา,อางี้กันเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จที่หัวที่ทรงดำรัสจ,จะพระสหายในการเจริญพระกรรมฐานเห็นไหมว่าพราะองค์ในงานหนักแสนหนักบางครั้งพอพบท่านสงสารมากลลกนะักทรง พระพักซีเซียวแสดงการเน็ดเหนื่อยน้ำเสียงที่แสดงพระสุรเสียงที่ที่เปล่งออกมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยและก็พร้อมที่จะทํางานทุกอย่างบางทีไปมีพระราชภารกิจกระโลงชนชาวไทยแต่เช้ากลับมาเย็นตอนกลางคืนก็มีแขกทั้งสองยามตีหนึ่งต้องคิดดู แล้วพระองค์ก็ทรงต้องเส็นหนังสือต่างๆอีกก็จะได้หลับอาจจะเป็นเวลาตีสองน้ำมองกันดูแล้วคิดว่าพระองค์ไม่น่าจะมีเวลาที่จะเอาสมองที่ไหนมาวิจัยธรรมคําสอนขององค์สมเด็จพระสมรสมมาสัพพุทธเจ้าหรือว,ว่าไม่น่าจะมีเวลาเจริญพระกรรมฐานคนถ้าลงฉลาดรูกรักงานทุกอย่างเป็นกรรมฐานหมด ตอนนี้ไปพ่อก็อยาของดเรื่องนี้พูดไปก็ยาวมากเพราะว่าพระราชดำรัสสั้นๆตีความหมายได้คลุมพรมพระไตรปิฎกสามปิฎกหมดเลยจะไม่ในดูกนะท่านพูดน้อยแต่มีความหมายยาวเพราะมันด้ยกย่องไม่ได้ยกย่องแต่พระเจ้าอยู่หัวองค์เดียว เวลานี้ข้าราชการคนน้อยู้ใหญ่เด็กนักเรียนก็ปฏิบัติกันมากพ่อดีใจที่คนเป็นคนดีประเทศไทยเต็มไปด้วยความเยือกเก็นตอนนี้มาใช้สติสมัญญาเอาละใช้ปัญญาด้วยช่วยกันใช้เว่าเว่านี้ที่เวลาที่ผ่านมาบุคคลสำคัญที่ยกขึ้นบรรนพระเอกนะั่เอกก็คือคุณแผงกับโบครี คนสองคนนี้ดีด้วยกันสองฝ่ายยกหางไหมคำว่าดีก็ตามประวัติที่เขาเขียนไว้แล้วจะเป็นหนังสืออันเล่งเขช่างรู้สึกว่าคุณแผนเนี่ยเป็นคนเก่งทำงานกับประเทศชาติมากแต่โบครีก็เป็นคนดีสร้างความชื่นใจกับคุณแผนเมื่อเวลาเนหน็ดเหนื่อยกลับเข้ามา ยาิยาใดาที่เป็นหน้าที่ของคนะสตรีที่จะปฏิบัติกับสามีโบครีทาทุกอย่างความตัวครีสมัยนั้นกับโบครีสมัยนี้ก็เหมือนกันพ่อคิดว่าถ้าบังเอิญพ่อจะเป็นขนแผนพ่อมีโบครีคนเดียวก็ชื่นใจมากแล้วแต่เด้ว่าสมัยนั้นขุนแผนถ้าเป็นคนใจดี มีจิตเมตตาให้ปฏิเสธความปรารถนาดีของหญิงท่าไหลายฉะนั้นกำลังใจของท่านก็ต้องหวานไปเหมือนกรแหลและอนคลุมคนที่หวังดีเข้าไว้เพราะนั้นว่าคนสองคนที่พูดกันนี่หนึ่งบัวครีเป็นคุนสตรีที่ดีมากมีระเบียบประเพณีมากสมัยโน้นผู <c> ้ <oughs> หญิงเขาต้องเก็บตัว นักศึษาศักศดิ์สรสตรีผู้ชายฝ่ายผู้ชายคนดีทำประโยชน์กับประเทศชาติมีชื่อเสียงโด่งดังมากในต,ตอนไทยถึงกับเป็นพรยาและเจ้าพรยาจะเป็นอะไรก็ช่างนุกรักเวลานี้กระดูกของคนสองคนอยู่ที่ไหนไม่มีแล้วใช่ไหมโลกนี้เป็นนิจังหรือเป็น,นิจจังโลกรักเลย นนึกถึงคนสองคนแล้วก็นึกถึงตัวของเราเองว่าสภาพของท่านเป็นยังไงสภาพของเราก็เป็นอย่างนั้นพ่อพูดไปถึงตอนไหนขอให้ลูกทั้งหลายโปรดเอาใจของลูกจอดจอดจอด่อไปตามเสียงใช้ทิพยจปัญายานและมโนยทิทธิติดตามกระแสเสียงไปด้วย จิตจะได้มีความสุขเวลานี้พูดถึงขุแผนกับบครีเราก็ใช้จิตดูว่าบัครีอยู่ที่ไหนคุนแผนอยู่ที่ไหนบวครีเธอยืนยันว่าเธอเป็นลูกกทิวดาแต่ว่ามีรัศมีกายวิมานสวยมากใหญ่มากกทวดาองค์อื่นรัศมีกายก็สว่างมากเธอยอมรับว่าเธอเป็นพระอริยเจ้า ในฐานะที่เธอเป็นเทวดาแล้วศึกษาปฏิบัติต่อแต่ว่าพ่อคุณแผนจอมเจ้าชูได้ไปอยู่คุ้มไหนกันแน่เราไม่แน่นักขอรู้ทุกคนอาจิตติดตามไปตามไปแล้วเห็นแล้วก็ถอยหลังไปว่าคนสองคนเนี่ยเกิดชาติเดียวเท่านั้นแล้วเกิดมาแล้วหลายชาติ แต่ได้ชาติต้องแก่ต้องเจ็บต,ต้องตายตพาัดพลาดจะของนักของชอบใจความเกิดมันดีแล้วโลกเรายังจะเกิดกันต่อไปเลยปิยตชายเตโสโกปโิยตชายเตพยงังทั้งกล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักภัยอันตรายเกิดจากความรัก การจะตายครั้งหนึ่งเราจะตายพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน,อน้องจะตายจะร้องพัดพลาดจากกันถ้าเราตัดกำลังใจไม่ได้เรายังสู้กับกิเลสอยู่มันก็เสียวใจโสูเสียวจิตใจเสียวหวาดเสียวนิวว่าจิตใจสะดุ้งนิวว่ามีความเศร้าโศกเสียใจที่คนที่เป็นที่รักของที่เป็นที่รักจะต้องจากกันไป ถ้าเขาไม่จากเราเราก็จากเขาด้วยอำนาจของความตายคุณแผนรับเพื่อไทยให้ทรงอยู่แต่เวลานี้พ่อช้อมโตคุณแผนก็ไม่มีตัวเสียแล้วมาตอนนี้จุดนี้เรานั่งอยู่กับบัวคลี่ <c oughs> บัวคลี่ก็เป็นคนดีให้กำลังใจกับคุณแผนไม่ทับใหญ่แต่เวลานี้บัวคลี่ ยาใจเจ้าประโยชน์ที่ไหนร่างกายของเจ้าไปหมกอยู่ที่ไหนเหลือแต่กระแสใจที่เรียกกว่าจิตเหนือทิสมาในกายเอา้าเทวดาก็ร้องไห้เดเลยีเทวดาร้องไห้เป็น,นะจ๊ะเห็นโบกี้เช็ดน้ำตาว่ายัางไงนึกถึงความหลังจะมีประโยชน์อะไร นึกถึงความหลังว่าเจอาเธอบอกว่านึกถึงความหลังที่พูดแบบนี้บอกที่ร้องที่น้ําตาไหลมีน้ําตาสแสดงมันมีน้ําตาแต่น้ําตาไม่มีเหมือนภาพภาพที่ไปแตะที่ตาทําเหมือนน้าตาจะไหลมันด้เกยแต่บอกว่าที่ทําอย่างนี้ไม่ไดีร้วงไห้เสียใจ ว่าเส้นด้ายความดีเมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่นะสร้างความดีน้อยไปไม่เหมือนกับพวกพี่พี่น้องๆ้องที่นั่งอยู่ที่นี่เทาว่าอย่างนั้นพี่พี่น้องน้องที่นั่งอยู่ที่นี่นนนนนนได้กําไรมากโอ้โบกเคลี่อยทำไมจิงว่าอย่างนั้นเล่าเวลานี้เธอเป็นเทวดา เน,นเธอเป็นพระอริยเจ้าพวกพี่พี่น้องน้องเสียทีเมื่อเธอมากเพราะว่าเธอจะก้าวเข้าไปสู่นิพพานได้โดยง่ายเพราะพารกิจของเทวดาไม่มีเธอยกมือไหว้เห็นไม่ลูกยกมือพนมมือบอกสริงนั่งจริงแต่ได้ความดีแท้ทําทได้เหมือนพี่พี่น้องๆที่นั่งนั่งอยู่ที่นี่นปัณณนี้ก็ปณิพานแล้วอ๋ออ,อย่างนั้นเลย เอาละเป็นอันว่าขอจบตอนนี้เถอะนะไม่เป็นไรนืถ้าอย่างนั้นก็ดูใจดูใจพี่ใจน้องที่ว่ากับใจของโบคลี่เนี่ยเป็นยังไงจ๊ะเธอชี้ให้ดูใจกระแสจิตที่พวกมาของคนทุกคนรู้สึกว่าเวลานี้ใจสะอาดจ,จะกิเลสมีความผ่องใสมาก นื่แเธอก็ชี้ให้ดูใจของเธอน่ารักใจพ่องไสเป็นพิเศษว่ายัางไงสั่งพี่สั่งน้องไหมเดี๋ยวเทพหน้านี้มันจะหมดเกลก่อกะละลานมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วสั่งพี่สั่งน้องหรือเปล่าอยกขอเรือเลยเรื่องนี้ไปสักหน่อยเอาสั่งเลยสั่งว่าขอพี่บ้างน้องบ้างที่มานั่งอยู่ที่นี่ทุกคน ขอตั้งใจบำเพ็ญกุศสอย่าสนใจกับกายของเราและอย่าสนใจกับกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจกับทรัพย์สินทั้งหลายให้มากเกินไปดูร่างกายของโบครีดูร่างกายของคนแผนที่เป็นในคนเดียวกันเวลานี้ร่างกายนั้นไม่มีความหมายส่วนที่มีความสำคัญก็คือใจขอให้ชำระใจให้สะอาดและจะมีความสุข เพราะเธอบอกต่อไปว่าทุกคนถ้าไม่ประมาทตายแล้วมีความสุขถึงที่สุดแต่ก็มีบางคนยังเลงลังเลอยู่จิตใจยังวนโยก่ขอให้ตั้งอารมณ์ให้ตรงพระนิพพานล้วพยายามทำลายกิเลสให้เป็นสมุเทเฉทประหารตัดสังโยอดสิบรายการให้ได้พระนิพพานจะมีความหมาย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเดื่บอกไม่มีอะไรแล้วท่านนี้จะเจ้าพ่าะงั้นว่หน้าเสียดายชีวิตเวลานั้นคิดน้อยไปถ้ามีโอกาสอย่างพี่ๆน้องๆทั้งหลายนี่โบครีจะดีกว่านี้มากอาขอขอบใจนะเพราะดีเทพหน้านี้นนหมดไปพอวาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอะไรฟังหน่อยนะพรรู้เรื่องเก่าๆเ,เอาลำรับหน้านี้แล้วลูกนะ ไม่แล้ว่าพักกันไปชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นชั่วโมงจบเวลามันจะสามโมงเงย็นอยู่แล้วนะประเดี๋จะได้ไปอขอพักนิดหนึ่งฟลิกเทปไปบ่างครั